สวัสดีครับตอนนี้ผมก็ให้รำไปแล้วนะครับผม นี่คู่นี้ก็กินนะครับรำไปแล้ว อันนี้ไม่มีเศษอาหารนะครับก็ให้รำไป หมาคือฮอนทนอมมือบัน นี่ก็กินทั้งรำทั้ง เปลือกข้าวโพดนะครับ แล้วก็ผัก เขาชอบกินแบบนี้ คืองี้ผมผสมเข้าไปในรำดีกว่านะ ไม่เป็นไรให้มันกินไปเนี่ย แซ่บของเพิ่น มืดเร็วๆพี่น้องเอ้ย กลายเป็นว่าตัว F16 เนี่ยมันชอบกิน เปลือกข้าวโพด ไอ้นั่นไม่ค่อยกินไอ้กิฟเพนนะกิฟเพนไม่ค่อยกิน F16 เนี่ยกินขนาดเปลือกข้าวโพด สองตัวนี่ก็ เอาให้ตั้งหลายโบกินนี่ เปลือกข้าวโพดยังเหลือเยอะเลยนี่ ตัวเมียก็ไม่ค่อยกิน กินรำมากกว่าคุณนี่ กิฟเพนตอนนี้ก็กินรำนะครับ จากกิฟเพนตอนนี้กินรำ หลังจากก่อนนั้นนี่ก็กินเปลือกข้าวโพดอยู่ นิดหนึ่งยังเหลือเยอะอยู่ F16 นี่ชอบกินนะครับผมรู้แล้วว่าเขาชอบกินเปลือกข้าวโพดครับ เก๊ก ฮะ อยู่ทางในเฮือนนั่นละ เอามาเก็บแล้วเพราะว่าเสื้อคล้องไว้แล้วนะไฟก็อยู่ทางในล่ะเบิ่งส่ง จำบ่ได้แล้วบัดนี้ หลังตู้เย็นบ่หรือไสหาเบิ่งอยู่ นี่ครับ F16 นี่ชอบกินมากเลย เปลือกข้าวโพดอ่อนที่เขาเอานั่นมันไปผัดแล้ว มาหยอกมาล้ออะไรข้างหลัง พี่เพิ่น รำหมดบ่ ว่าแต่เฮาสิเอาหญ้าให้กิน เดี๋ยวเอาหญ้าไปให้มันก่อน มันชอบกินหญ้าครับไอ้นี่ มาเร็ว กินหญ้ามา ชอบกินหญ้า หญ้าอยู่นี่นะครับ ใกล้ๆ นี่นะครับ มันชอบกิน หญ้าพวกนี้มันชอบมาก เอาลูกอ่ะ กินได้ครับตัวนี้ <laughs> กินมันเลย เอาลูกอ่ะ โอ้ ขนแข็งก็เป็นหนุ่มเต็มตัวแล้ว สู้สู้สู้ ขนคอแข็งโป๊กเลย น่ารักตัวนี้ ไม่ดื้อครับ ชอบเล่นกันนะ พ่อพันธุ์ที่น่ารัก อาจจะนอนแล้ว ถ้าเราเล่นหูนี่จะนอน อ่ะ ไม่เป็นไรลูก กินก่อน กินก่อน ไม่ต้องนอนหรอก หญ้าพวกนี้นะพี่น้อง มันมากินครับ เราก็เด็ดเอาในนี่แหละครับผม มันคล้ายๆ ต้นไมยราบนี่ครับ หมูกิน ข้าวของลูก ไป ก่อนที่มันจะแก่เราก็เด็ดให้เขา นี่โอ้โหกินใหญ่เลย F16 อ่ะ F16 ไม่เอาไม่สนไม่สน กิฟเฟนนี่สนกิฟเฟน F16 ไม่กินครับมันกินลำเดี๋ยวผมเอาไปให้กิฟเฟนนะครับผม นะครับ เฟนนี่ชอบมากเลย อ่ะกิฟเฟนเอ้ย ทั้งแก่เอา ของไว้ให้ มืดอีกแล้วมืดเร็วขนาด แป๊บเดียวมืดแป๊บเดียวมืด บ่ทนข้าวเดียวมืดข้าวเดียวมืด กิฟเฟนก็กินอีกนะครับอ่ะมาดูสองสาวนี่เป็นไงบ้าง สองสาวนี่มีไฟ อ้าวลืมซื้อไฟแล้วว่าจะซื้อไฟลืมอีกแล้ว กินลำอย่างเดียวครับ เสียดายเศษข้าวโพดในสองสาวนี่ เหยียบย่ำไม่เฉย อ้อจะเอาอยู่กับปลาเนาะอ้อ มาว่านแหบาทเดียว ก็น่าสิเอา เอาปะ โอเคนะครับเพื่อนๆขอบคุณที่รับชมรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวผมไปขว้างแหจับปลาดุกมาป่นก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ